สวัสดีค่ะ มาเล่าเรื่องจิ้งจอกภูเขาหิมะกันต่อนะคะ อี พี ที่แล้วนะคะ จบลงตรงที่กระเช้าที่ใช้รับผู้คนขึ้นเขาและลงเขานั้นถูกทำลายไป ทุกคนก็เลยโดนกักไว้อยู่บนยอดเขา หลวงจีนชราบอกว่าที่จิ้งจอกภูเขาหิมะทำเช่นนั้น ก็เพราะหวังในกล่องเหล็กนี้เหมือนกัน วันนี้มาฟังกันต่อค่ะ ว่ากล่องเหล็กนี้มีความสำคัญอย่างไร และจะเกี่ยวข้องกับใครเพิ่มเข้ามาอีกหรือไม่ ในจิ้งจอกภูเขาหิมะ อี พี ที่หก ในเมื่อตอนนี้ลงเขาไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ ถูกกักไว้บนนี้ ทั้งหมดจึงตกลงจะเปิดกล่องดูว่าภายในนั้นมีมีดสั้นของวิเศษจริงหรือไม่ จึงพากันย้อนกลับมาที่ห้องโถงอีกครั้ง เมื่อคิดจะเปิด และกล่องนี้ชาวหุนคีอ้างว่าเป็นของสำคัญของสำนักมังกรฟ้า กล่องจึงถูกส่งมายังเบื้องหน้าของมัน แต่แม้ชาวหุนคีจะเป็นเจ้าสำนักเวลานี้ แต่เอาเข้าจริงมันก็ไม่รู้วิธีเปิด ส่วนช้างแชบุญนั้น รู้ว่ากล่องมีกลไกอยู่ หากฝืนเปิดผิดวิธีก็อาจจะเกิดบาดเจ็บขึ้นได้ จึงส่งให้จิวหุนเอียง ซึ่งนางรู้ว่าเปิดได้ และเป็นผู้เอ่ยตอบหลวงจีนว่ามีสิ่งใดอยู่ภายใน จิวหุนเอียงนั้น ตอนแรกก็อิดออดเล็กน้อย แต่สุดท้ายก็แก้กลไกเปิดให้ สร้างความสงสัยขึ้นในใจให้แก่มือเจ็ดดาวและสถานฟ้าทักษิณสองผู้อาวุโสของสำนักเหนือใต้เป็นอย่างมาก แต่สถานการณ์ตอนนั้นไม่สะดวกที่จะเอ่ยปากอะไร สองผู้อาวุโสจึงเลือกเงียบไว้ ภายในกล่องนั้นเป็นดาบสั้นเล่มหนึ่งจริงๆ หลวงจีนชลาหยิบดาบขึ้นมา มองอักษรสิบแปดตัวที่จารึกไว้ที่ด้ามดาบ และเล่าความเป็นมาของดาบนั้นให้ทุกคนฟังว่า ดาบเล่มนี้เป็นดาบอาญาสิทธิ์ที่ตกทอดมาจากเจ้าช่วงอ๋องลี่จื้อเชง ซึ่งเป็นแม่ทัพเกรียงไกล ตีเมืองปักกิ่งแตก แต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีคนทรยศขายชาติ นำทหารแมนจูเข้ามายึดครอง และตั้งเป็นราชวงศ์เชงในปัจจุบัน ช่วงที่แมนจูเข้ามายึดครองนั้น เจ้าช่วงอ๋องโดนโง่ซัมกุยคนขายชาติ และทหารแมนจูลุกไล่จนบาดเจ็บ ต้องถอยร่นโดนศัตรูล้อมอยู่ที่ภูเขาแห่งหนึ่ง ในตอนนั้นเจ้าช่วงอ๋องมีองครักษ์อยู่สี่คน ทุกคนมีฝีมือแกร่งกล้า ทั้งสี่มีแซ่ว่า โอ เมียว ห่วม และช้าง ซึ่งคนแซ่โอนั้นมีฝีมือแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาทั้งสี่คน ตอนเจ้าช่วงอ๋องถูกล้อมไว้อยู่บนภูเขาสถานการณ์คับขัน คนแซ่เมียวห้วมช้าง ร่วมกันบุกทะลวงฝ่าลงเขาเพื่อไปขอความช่วยเหลือ ทิ้งคนแซ่โอให้อยู่คุ้มครองนาย แต่พอองครักษ์ทั้งสามนำคนมาช่วย ก็พบว่าเจ้าช่วงอ๋องนั้นถูกฆ่าตายเสียแล้ว ทั้งสามหวังแก้แค้นให้กับเจ้าช่วงอ๋อง ต่างพากันสืบเสาะหาคนแซ่โอที่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่เพื่อให้มาร่วมมือกันล้างแค้น หลวงจีนพูดค้างไว้แค่นั้น แล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นคนนอก หากคนในตระกูลบอกเล่าเองก็น่าจะได้ความกระจ่างมากกว่า ทุกคนได้ฟังดังนั้นล้วนต่างมองไปที่ลูกสาวพุทธหน้าทองเมียวเยียกลัง นางจึงเล่าว่า เมื่อตอนนางอายุเจ็ดขวบ มีอยู่คืนหนึ่งเห็นพุทธหน้าทองฝนกระบี่ นางกลัวมากจึงบอกให้เก็บไป แต่พ่อบอกกับนางว่า กระบี่เล่มนี้ ยังต้องเก็บไว้เพื่อใช้ฆ่าคนผู้หนึ่ง แล้วเล่าตำนานเรื่องหนึ่งให้นางฟังว่า นานมาแล้วผู้คนต่างอดอยากไม่มีข้าวกินไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ แต่ราชวงศ์เหมิงก็ยังเรียกเก็บภาษีจากราษฎร เมื่อไม่มีให้ก็ถูกฆ่าทิ้ง ตอนหลังราษฎรทนไม่ไหว ได้มีผู้กล้าคนหนึ่งนำบุกตะลุยถึงปักกิ่ง แต่น่าเสียดายที่ผู้กล้าคนนั้น หลังชิงบัลลังก์มาได้ก็ไม่ได้ดีต่อราษฎร ไม่นานผู้กล้าก็ถูกไล่ฆ่าจนตาย หลังผู้กล้าตาย องครักษ์พี่ใหญ่สูญหาย องครักษ์ที่เหลือทั้งสามของผู้กล้าจึงปลอมตัวเป็นหมอเล่ขายยา ขอทานและกรรมกรแบกเกี้ยว ออกเสาะหาองครักษ์พี่ใหญ่ที่เก่งที่สุดเพื่อมาร่วมมือกันล้างแค้น สืบเสาะหามาหลายปีก็ไม่พบเจอ จนคาดว่าองครักษ์พี่ใหญ่ร่วมสาบานนั้น อาจจะถูกฆ่าตายเสียแล้ว ทั้งสามจึงตกลงกันไม่สืบเสาะหาพี่ร่วมสาบานต่อ แต่จะไปลอบสังหารคนขายชาติที่ยกแผ่นดินฮั่นให้แมนจูและฆ่าผู้กล้าแทน ทั้งหมด สืบเสาะจนพบที่พักของคนขายชาติและบุกทะลวงไปจนถึงในห้อง แต่ขณะที่กำลังจะฆ่าคนขายชาตินั้น พี่ร่วมสาบานที่คนทั้งสามสืบเสาะก็เข้ามาขัดขวาง ทั้งสามตกตะลึงไปพักใหญ่ จนกองหนุนของคนขายชาติตามมาสมทบทัน ทั้งสามเห็นจะต้านไม่ไหวแล้วจึงพากันหลบหนี ขณะกำลังหลบหนีนั้น คนที่ปลอมเป็นกรรมกรเกิดพลาดพลั้งถูกจับได้และนำไปทรมาน แต่ในที่สุดพี่ใหญ่ร่วมสาบานก็แอบมาช่วยปล่อยตัวไปจนได้ หลังจากกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ทั้งสามรีบสืบเสาะหาความจริง จึงรู้ว่าที่แท้วันนั้นเมื่อทั้งสามฝ่าลงมาจากเขาเพื่อไปหากองหนุนแล้ว พี่ร่วมสาบานกลับทำร้ายผู้กล้า ยอมจำนนต่อศัตรูและกษัตริย์แมนจูเพื่อเอาความดีความชอบ จนได้ตำแหน่งสูงใหญ่ในวังขณะนี้ ทั้งสามเคียดแค้นพี่ร่วมสาบานเป็นอันมาก แต่รู้ว่าหากสู้ไปก็ไม่อาจชนะได้ ขณะกำลังคิดหาแผนการอยู่นั่นเอง พี่ร่วมสาบานก็ให้คนส่งจดหมายมานัดพบคนทั้งสาม ทั้งสามตกลงไปพบตามนัด แต่ก็กลัวว่าจะเป็นแผนหลอกทำร้าย จึงต่างพากันแอบพกอาวุธติดตัวเอาไว้ เมื่อถึงวันนัดจริงนั้น ทั้งหมดกลับพบว่าพี่ร่วมสาบานมาเพียงคนเดียว ไม่มีผู้ติดตามมาแต่อย่างใด ทั้งสี่ดื่มสุราพูดคุยความหลังกันบนเรือ แต่ด้วยความหวาดกลัวในระดับฝีมือ ทั้งสามจึงรอให้พี่ร่วมสาบานเผลอ แล้วใช้อาวุธที่เก็บซ่อนไว้ทำร้ายพี่ร่วมสาบานของพวกตน คนขายยาฟันแขนจนขาดสะบั้น คนขอทานฟันหลังจนบาดเจ็บ อีกคนกลัวว่าจะโดนทำร้ายกลับ จึงซัดฝ่ามือใส่พี่ร่วมสาบานจนกระอักเลือด พี่ใหญ่ร่วมสาบานนั้น โดนทำร้ายอาการสาหัส กระโดดจากเรือขึ้นฝั่ง เหลียวมองหน้าน้องร่วมสาบานทั้งสาม พลางเอ่ยว่า เสียดายนักที่ตัวมันทำการใหญ่ไม่สำเร็จ การจะฆ่าคนทั้งสามนั้นง่ายได้ แต่ก็ทำไม่ลง เพราะอย่างไรเสีย ทั้งสามก็เป็นน้องร่วมสาบานที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา แล้วก็กล่าวปิดท้ายว่า อย่าได้แพร่งพรายเรื่องวันนี้ให้ลูกชายของมันรู้เป็นอันขาด เพราะทั้งสามไม่ใช่คู่ต่อสู้ของลูกมัน จากนั้นพี่ใหญ่ก็ชักมีดออกมาเชือดคอฆ่าตัวตาย เพื่อไม่ให้ทั้งสามถูกกล่าวหาว่าทำร้ายพี่ร่วมสาบาน คนกรรมกรยังมีเยื่อใย รีบกระโดดขึ้นจากเรือเข้าไปประคอง ก่อนตายพี่ใหญ่ร่วมสาบานจึงได้บอกว่า ผู้กล้านั้นอยู่ที่ช่องเขาเจี๊ยมึงเกียบ ทั้งสามมองดูดาบที่ใช้เชือดคอนั้น แล้วก็จำได้ว่าเป็นดาบอาญาสิทธิ์สลักอักษรสิบแปดคำ ดาบนี้เป็นของผู้กล้านั่นเอง แต่คนทั้งสามก็หาเชื่อคำกล่าวก่อนตายนี้ไม่ เพราะหลังจากเกิดเรื่องราว เป็นทั้งสามที่ไปชิงหัวเสียบประจานของผู้กล้ามาจากศัตรูเพื่อเอามาฝังศพ เรื่องราวที่มันทั้งสามฆ่าพี่ร่วมสาบานที่หักหลังผู้กล้า สวามิภักดิ์แมนจูนั้น สร้างความดีความชอบและเสียงเล่ารือเรื่องคุณธรรมไปทั่วยุทธจักร เรื่องโจษจันแพร่ไปถึงบ้านเกิดของพี่ร่วมสาบาน ลูกชายของพี่ใหญ่ร่วมสาบานนั้นเศร้าเสียใจยิ่งนัก จึงออกเดินทางจากหมู่บ้านเพื่อล้างแค้น หลังจากนั้นไม่นาน ก็สืบเสาะหาคนทั้งสามจนพบ กล่าวว่าพ่อของมันยอมถูกกล่าวหาว่าขายนายแสวงหาลาภยศ แต่พวกอาทั้งสามนั้นหาเข้าใจเจตนาอันล้ำลึกนี้ไม่ เห็นแก่อาอาที่เคยสาบานเป็นพี่น้องร่วมบิดา จะให้เวลาไปสะสางเรื่องราวในครอบครัว วันครบรอบการตายของบิดาในปีหน้า จะเดินทางไปเยือน พูดจบก็ชิงดาบอายสิทธิ์จากไป ความหวาดระแวงนะคะ ก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมที่น่าจะเกิดขึ้น และยังนำพาไปยังการล้างแค้นในอนาคตอีกด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปมาติดตามกันต่อใน อี พี หน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ